สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคน ทุกคนเคยรู้สึกเหมือนชีวิตกำลังพังทลาย จนไม่รู้จะเริ่มต้นใหม่อย่างไรไหม คลิปนี้ผมจะพาคุณไปเรียนรู้ 7 วิธีคิด ที่เปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส ช่วยให้คุณมีความเข้มแข็งทางใจ และมองเห็นทางออกในวันที่มืดมน คุณจะได้เครื่องมือที่จะช่วยปลุกพลังในตัวเอง ให้ลุกโชนอีกครั้ง พร้อมก้าวผ่านทุกอุปสรรคไปอย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเจอปัญหาแบบไหน คลิปนี้คือคำตอบที่คุณต้องการ วิธีคิดที่ 1 มองวิกฤตเป็นบทเรียน ไม่ใช่บทลงโทษ ในชีวิตของคนเรา ไม่มีใครรอดพ้นจากวิกฤต ไม่มีใครเดินบนเส้นทางที่ราบเรียบตลอดเวลา เราทุกคนต่างเคยล้ม เคยเจ็บ เคยหลงทาง และเคยหมดแรงในช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิต สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่เพราะชีวิตกำลังลงโทษเรา แต่เพราะชีวิตกำลังส่งบทเรียนที่จำเป็นที่สุดมาให้เราได้เรียนรู้ เพื่อเติบโตขึ้นในแบบที่เราไม่เคยเป็นมาก่อน การมองวิกฤตว่าเป็นบทลงโทษคือกับดัก ที่ทำให้เราใช้พลังทั้งหมดไปกับการโทษโชคชะตา โทษคนอื่น โทษตัวเอง และติดอยู่ในวังวนของความเสียใจ ความรู้สึกผิด ความกลัว และความสิ้นหวัง แต่เมื่อเราเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนวิธีคิด จากการถามว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดกับเรา เป็นการถามว่าเราจะเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ได้บ้าง โลกทั้งใบในใจเราจะเปลี่ยนไปทันที วิกฤตไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือประตูบานใหม่ที่เปิดออก สู่เส้นทางที่เราไม่เคยมองเห็นมาก่อน มันคือการบังคับให้เราหยุด เพื่อทบทวนสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ มันคือครูที่เคร่งครัด แต่เปี่ยมด้วยความหวังดี มันดึงเราลงต่ำ เพื่อให้เรากลับขึ้นไปสูงกว่าที่เคย มันกระชากบางอย่างออกไปจากชีวิตเรา เพื่อให้พื้นที่ว่างสำหรับสิ่งใหม่ที่จะมาเติมเต็มในภายหลัง เราจะไม่มีวันรู้จักความเข้มแข็งของตัวเอง ถ้าไม่เคยเจอกับวันที่หัวใจอ่อนแอที่สุด เราจะไม่มีวันเข้าใจคุณค่าของความสุข ถ้าไม่เคยเจ็บปวดอย่างถึงที่สุด เราจะไม่มีวันเติบโตอย่างแท้จริง ถ้าทุกอย่างในชีวิตนั้นง่ายดายเกินไป บางครั้งการสูญเสียครั้งใหญ่ทำให้เราได้พบกับตัวตนที่แท้จริงของเรา บางครั้งความล้มเหลว คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ดีกว่าทุกอย่างที่เคยวาดฝันไว้ ชีวิตไม่ได้ต้องการให้เราชนะทุกครั้ง แต่ต้องการให้เรารู้จักยืนขึ้นใหม่ให้ได้ทุกครั้งต่างหาก ความหมายของชีวิตไม่ได้อยู่ที่ว่าเราล้มลงกี่ครั้ง แต่อยู่ที่ว่าเรากล้าที่จะลุกขึ้นและก้าวต่อไปหรือเปล่า การมองวิกฤตเป็นบทเรียน จึงไม่ใช่การหลอกตัวเองว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คือการเลือกยืนอยู่ในมุมที่เรามองเห็นแสง แม้จะอยู่ท่ามกลางความมืดมิดก็ตาม บางครั้งบทเรียนสำคัญในชีวิตมาในรูปแบบของการสูญเสีย บางครั้งมันมาในรูปแบบของความโดดเดี่ยว ความผิดหวัง หรือความพังทลายของทุกอย่างที่เคยคิดว่าแน่นอน แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันคือบทเรียนที่หล่อหลอมให้เราแข็งแกร่งขึ้น เข้าใจชีวิตลึกซึ้งขึ้น และมีหัวใจที่อ่อนโยนขึ้นต่อผู้อื่น จงอย่ากลัววิกฤต เพราะไม่มีพายุลูกไหนอยู่กับเราตลอดไป และไม่มีรอยร้าวไหนที่ไม่สามารถเยียวยาได้เมื่อเวลาผ่านไป เราอาจไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นได้เสมอไป แต่เราควบคุมได้ว่าเราจะตอบสนองมันอย่างไร จะใช้มันเพื่อย่ำตัวเองลง หรือจะใช้มันเป็นบันไดพาเราขึ้นไปสู่เวอร์ชั่นที่เข้มแข็งกว่า มีสติกว่า และเปี่ยมด้วยความหมายกว่าเดิม ในที่สุดแล้ว ชีวิตไม่ได้วัดจากว่าเราเจออะไรมาบ้าง แต่วัดจากว่าเรากลายเป็นใครหลังจากผ่านสิ่งเหล่านั้น จงใช้ทุกวิกฤตเป็นบทเรียนที่หล่อหลอมเรา ให้กลายเป็นคนที่เราเกิดมาเพื่อจะเป็น ไม่ใช่คนที่โลกนี้อยากให้เราเป็น นั่นแหละคืออิสรภาพ และนั่นคือพลังของการมองวิกฤตด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง แทนที่จะปิดตายด้วยความกลัวและความโกรธ เพราะเมื่อเรายอมรับวิกฤตได้ เราจะค้นพบว่าเราไม่ได้ถูกลงโทษ เราแค่ถูกปลุกให้ตื่น วิธีคิดที่สองจงควบคุมสิ่งที่ควบคุมได้ ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ไม่มีใครควบคุมได้ทุกอย่าง ไม่มีใครเลือกเกิดได้ ไม่มีใครควบคุมสภาพอากาศ เหตุการณ์ไม่คาดฝัน หรือคำพูดของคนอื่นได้ทั้งหมด แต่เราควบคุมได้เสมอว่าเราจะมองเห็นสิ่งเหล่านั้นอย่างไร จะตอบสนองต่อมันอย่างไร และจะใช้ชีวิตต่อไปด้วยหัวใจแบบไหน สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่อยู่ในอำนาจของเรา คือสิ่งที่เราควบคุมได้ และเมื่อเรารู้จักเลือกโฟกัสกับมัน ชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ชีวิตคือศิลปะของการแยกแยะ สิ่งไหนอยู่ในมือเรา สิ่งไหนอยู่นอกมือเรา ถ้าเราใช้พลังไปกับการพยายามเปลี่ยนสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ เราจะหมดแรงก่อนที่จะได้เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองเสียด้วยซ้ำ ความพยายามจะสูญเปล่า ความท้อจะทับถม และเราจะกลายเป็นเหยื่อของโลกใบนี้อย่างไม่รู้ตัว แต่เมื่อเราหันกลับมามองในสิ่งที่เราควบคุมได้ เราจะกลับมาถือพลังไว้ในมือเราเองอีกครั้ง เราควบคุมทัศนคติของตัวเองได้ เราเลือกได้ว่าจะตื่นขึ้นมาแล้วบ่นถึงสิ่งที่ขาด หรือจะตื่นขึ้นมาแล้วขอบคุณในสิ่งที่ยังมีอยู่ เราควบคุมการกระทำของตัวเองได้ ว่าจะยอมแพ้หรือลองใหม่ จะโทษใครหรือจะรับผิดชอบ จะเดินต่อหรือจะหยุดอยู่กับที่ เราควบคุมความตั้งใจ ความพยายาม และความอดทนของเราได้ แม้โลกจะไม่ยุติธรรม แม้สิ่งรอบตัวจะไม่เป็นใจ แต่หัวใจของเราคือเข็มทิศที่เรายังเลือกถืออยู่เสมอ ในวันที่ทุกอย่างดูไม่ชัดเจน การควบคุมได้แม้เพียงความคิดเดียว ก็อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของแสงสว่าง ในวันที่โลกหมุนเร็วเกินไป การควบคุมได้เพียงลมหายใจของตัวเอง ก็อาจกลายเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวสุดท้าย ที่พาเราไม่หลุดลอยไปกับความกลัว ในวันที่ไม่มีอะไรแน่นอน การรู้ว่ายังมีอะไรบางอย่างที่เราควบคุมได้อยู่ คือพลังที่ทำให้เรายังเดินต่ออย่างมีทิศทาง คนที่เข้าใจว่าควบคุมได้แค่บางสิ่ง จึงไม่หลงมัวแต่ควบคุมคนอื่น แต่หันมาพัฒนาตัวเอง คนที่รู้ว่าใจคือสิ่งเดียวที่บังคับได้ จึงฝึกใจให้หนักกว่าที่ฝึกแผนการใด ๆ คนที่กล้ารับผิดชอบต่อความรู้สึกของตัวเอง จึงไม่ต้องรอให้ใครมาเข้าใจหรือมารัก เพื่อจะรู้สึกว่าชีวิตมีค่า ทุกครั้งที่เรากลับมาโฟกัสสิ่งที่ควบคุมได้ เราจะพบอิสระจากความคาดหวัง ความผิดหวัง และเสียงรบกวนจากภายนอก เพราะความสงบไม่ใช่การไม่มีปัญหา แต่คือการยืนอยู่ท่ามกลางปัญหาโดยที่ใจยังนิ่งได้ เพราะความสำเร็จไม่ใช่การทำทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่คือการลงมือทำในสิ่งที่ควบคุมได้อย่างสุดหัวใจ เพราะชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่ควบคุมได้ทั้งหมด แต่มันคือชีวิตที่รู้ว่าควรควบคุมอะไรและปล่อยวางอะไร เมื่อเราเริ่มใช้ชีวิตแบบนี้ เราจะเบาสบายขึ้น เพราะไม่ต้องแบกภาระที่ไม่ใช่ของเรา เราจะมั่นคงขึ้น เพราะรู้ว่าพื้นฐานของชีวิตคือการควบคุมตัวเองให้ได้ ไม่ใช่ควบคุมโลกทั้งใบ เราจะเปลี่ยนจากคนที่วิ่งตามความเปลี่ยนแปลงของโลก มาเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่ออยู่กับโลกใบนี้อย่างมีสติ สิ่งที่ควบคุมได้จึงไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่คือทางรอดของใจในยุคที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน มันคือเครื่องมือที่พาเรารอดจากพายุ พาเรายืนหยัดบนพื้นดินที่สั่นคลอน พาเรากลับมาพบความหมายของชีวิตในวันที่ทุกอย่างดูว่างเปล่า เราอาจไม่เปลี่ยนโลกได้ทันที แต่เราสามารถเปลี่ยนแววตาที่มองโลกได้ทุกวัน และบางครั้ง แค่นั้นก็เพียงพอแล้วที่จะเปลี่ยนทั้งชีวิตเราเองให้ดีขึ้น ในแบบที่ไม่ต้องรออะไรจากใครอีกเลย วิธีคิดที่ 3 คิดแบบระยะยาวไม่ใช่อารมณ์ระยะสั้น การคิดแบบระยะยาว ไม่ใช่แค่เรื่องของแผนการหรืออนาคต แต่มันคือการมีวิสัยทัศน์ต่อชีวิตตัวเองในแบบที่ลึกซึ้ง มันคือการเข้าใจว่าเราไม่ได้มีชีวิตแค่ในวันนี้ หรือพรุ่งนี้ แต่มันเป็นเส้นทางที่ยาวไกล และทุกการตัดสินใจในวันนี้ จะสะท้อนกลับมาในวันข้างหน้าเสมอ คนที่ใช้ชีวิตตามอารมณ์ระยะสั้น มักจะเลือกสิ่งที่ง่ายที่สุด เร็วที่สุด และให้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนที่สุดในทันที แต่บางครั้งสิ่งที่ง่ายวันนี้ กลับเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตยากขึ้นในวันข้างหน้า เราเลือกความสบายชั่วคราว จนยอมแลกกับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ เราเลือกความพอใจเล็กๆ จนยอมเสียความมั่นคงในระยะยาวโดยไม่รู้ตัว เพราะอารมณ์ชั่ววูบมักทำให้เรา หลุดจากเส้นทางที่เราต้องการไปจริงๆ การคิดแบบระยะยาวคือการกล้าถามตัวเองว่า สิ่งที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ จะพาเราไปที่ไหนในอีก 5 ปีข้างหน้า มันจะช่วยให้เราเป็นคนแบบที่เราอยากเป็นไหม มันจะทำให้ชีวิตเรามีความหมายขึ้นไหม หรือมันแค่ตอบสนองความอยากบางอย่างชั่วคราว แล้วทิ้งเราไว้กับความว่างเปล่า ความสุขระยะสั้น อาจมาในรูปแบบของการเลื่อนเป้าหมายออกไปอีกวัน การผัดวันทำงาน การหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด การวิ่งหาความสบายใจแบบฉาบฉวย แต่ความสุขที่แท้จริงมักต้องแลกมาด้วยความอดทน การฝืนใจ การลุกขึ้นทำสิ่งที่ไม่อยากทำในวันนี้ เพื่อให้ตัวเองในวันข้างหน้าได้ใช้ชีวิตแบบที่ฝันไว้จริงๆ การคิดแบบระยะยาวไม่ใช่แค่เรื่องเงิน หรือความสำเร็จ แต่มันคือการเลือกใช้ชีวิตด้วยจิตสำนึกที่มีเป้าหมาย เลือกคบคนที่เติมเต็มเราในระยะยาว ไม่ใช่แค่คนที่ทำให้หายเหงาในวันนี้ เลือกลงทุนในทักษะที่อาจยังไม่เห็นผลตอนนี้ แต่จะพาเราไปสู่อนาคตที่มั่นคงกว่า เลือกเงียบเพื่อเรียนรู้ แทนที่จะพูดเพื่อแค่รู้สึกฉลาด เลือกถอยสักก้าวเพื่อก้าวไปไกลในอนาคต แทนที่จะวิ่งชนเพียงเพราะไม่อยากรอ หลายครั้งเราล้มเหลวไม่ใช่เพราะขาดความสามารถ แต่เพราะเราเอาชนะอารมณ์ระยะสั้นไม่ได้ เราเบื่อเร็ว ท้อเร็ว โกรธง่าย อยากเอาคืน อยากเลิก แล้วเราก็เปลี่ยนทาง เปลี่ยนเป้าหมาย เปลี่ยนตัวเอง จนลืมไปว่าจริงๆ แล้วเรากำลังเดินไปถูกทางอยู่แล้ว เพียงแต่อารมณ์ชั่วขณะมันทำให้เราหลงทาง ชีวิตไม่ใช่เรื่องของการตัดสินใจครั้งใหญ่ครั้งเดียว แต่มันคือการเลือกเล็กๆ ที่เราทำทุกวัน การคิดระยะยาวคือการให้เกียรติตัวเองในอนาคต มันคือการบอกตัวเองว่า ฉันสมควรมีชีวิตที่ดี และฉันจะไม่ทำลายมันเพียงเพราะอารมณ์บางอย่าง ที่อยู่กับฉันแค่ไม่กี่นาที บางครั้งการไม่ตอบโต้ การเลือกเงียบ การเลือกทำงานแม้ไม่มีใครเห็น การเลือกอดทนแม้รู้สึกโดดเดี่ยว คือการรักตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดที่กำลังรอเราอยู่ข้างหน้า เพราะความยิ่งใหญ่ในชีวิตไม่ได้มาจากการตัดสินใจที่โลดโผน แต่มาจากการเลือกที่มีวินัย มั่นคง และซื่อสัตย์ต่อตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่า การคิดระยะยาวคือการเชื่อว่าเมล็ดที่เราหยอดลงไปวันนี้ จะงอกงาม แม้มันยังไม่ให้ผลทันที คือการกล้ายอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา และความอดทน คือราคาที่ต้องจ่ายสำหรับทุกความสำเร็จที่แท้จริง คนที่คิดแบบระยะยาวจึงไม่หวั่นไหวกับคำวิจารณ์ ไม่รีบร้อนเอาชนะ ไม่หวาดกลัวต่อความล้มเหลวระหว่างทาง เพราะเขาเห็นภาพที่ใหญ่กว่า และเข้าใจว่าทุกวันนี้คือเศษเสี้ยวหนึ่งของภาพนั้น ถ้าเราอยากเปลี่ยนชีวิต อย่าเปลี่ยนจากแรงอารมณ์ จงเปลี่ยนจากวิสัยทัศน์ในใจ จงเปลี่ยนจากความศรัทธาในสิ่งที่เราทำอยู่ จงเปลี่ยนเพราะเรารู้ว่า มันจะพาเราไปไหนได้ในอีกหลายปีข้างหน้า แล้วเราจะพบว่า แค่เราเปลี่ยนวิธีคิด ชีวิตทั้งชีวิตก็เปลี่ยนไปแล้วจริงๆ โดยไม่ต้องรอให้โลกเปลี่ยนตามเลยแม้แต่น้อย วิธีคิดที่ 4 อย่าตัดสินชีวิตจากช่วงเวลาที่ยากลำบาก ไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่เคยเจอช่วงเวลายากลำบาก ไม่มีชีวิตไหนที่ราบเรียบตั้งแต่ต้นจนจบ ทุกคนต่างเคยผ่านช่วงที่มืดมน หลงทาง ล้มเหลว และเจ็บปวดอย่างถึงที่สุด แต่สิ่งที่ต้องเข้าใจให้ชัดก็คือ ชีวิตไม่ใช่แค่ช่วงเวลาหนึ่ง มันไม่ใช่ภาพถ่ายหยุดนิ่ง แต่มันคือภาพยนตร์ยาวทั้งเรื่อง และเราไม่มีทางตัดสินหนังทั้งเรื่องได้ จากแค่ฉากเดียวที่เจ็บที่สุด ช่วงเวลาที่ยากไม่ใช่คำจำกัดความของชีวิต แต่มันคือบทหนึ่งที่เราต้องเขียนให้จบ เพื่อให้เรื่องราวทั้งหมดมีความหมาย มันอาจเป็นบทที่เราร้องไห้ เหนื่อยล้า หรือแทบไม่เหลือแรงจะลุกขึ้น แต่นั่นไม่ใช่ตอนจบ มันเป็นแค่ช่วงเวลาที่กำลังทดสอบหัวใจของเรา ว่าเราจะเชื่อต่อไปไหมว่า ชีวิตยังมีอะไรดีๆ รออยู่ข้างหน้า ถ้าเราตัดสินชีวิตในวันที่เราแพ้ มันก็เหมือนการอ่านหนังสือแค่บทแรก แล้วบอกว่าทั้งเรื่องไม่น่าสนใจ มันคือการปิดโอกาสตัวเองในการกลับมาเริ่มใหม่ มันคือการสรุปว่า เราไม่มีคุณค่าเพียง เพราะเรายังไม่ถึงจุดที่ดีที่สุดของตัวเอง ความยากลำบากไม่ได้บอกว่าเราล้มเหลว แต่มันบอกว่าเรายังอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ เติบโต และกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งกว่าที่เคยเป็น ชีวิตจริงไม่ได้เขียนด้วยความราบรื่น แต่มันเขียนด้วยการเอาชนะความเจ็บปวดครั้งแล้วครั้งเล่า และไม่มีใครที่สำเร็จโดยไม่เคยผ่านความยากลำบาก ไม่มีจิตใจที่เข้มแข็งที่ไม่เคยเปียกปอนไปด้วยน้ำตา ช่วงเวลาที่ยากมักทำให้เรารู้สึกว่าเรานั้นด้อยค่า ว่างเปล่า หรือไร้จุดหมาย แต่นั่นเป็นเพียงภาพหลอกที่เกิดจากความเหนื่อยล้า ไม่ใช่ความจริงที่ถาวร และเราต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า ความรู้สึกณปัจจุบันไม่ได้สะท้อนศักยภาพทั้งหมดในตัวเรา เราอาจมองไม่เห็นหนทาง ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่ เราอาจหมดแรง ไม่ได้แปลว่าเราไม่มีค่า และเราอาจล้มลง ไม่ได้แปลว่าเราจะแพ้ตลอดไป เราอาจยังไม่ได้อยู่ในจุดที่อยากเป็น แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเราจะไปไม่ถึง จุดที่เราเจอปัญหา ไม่ใช่จุดจบ มันคือจุดเปลี่ยนที่กำลังปั้นแต่งเราอยู่เงียบๆ จุดที่ทำให้เราเรียนรู้สิ่งที่ไม่มีวันเข้าใจจากความสุข จุดที่เปิดประตูสู่ความอดทน การให้อภัย และการเติบโตภายใน ทุกครั้งที่เราเผชิญกับวันที่แย่ จงจำไว้ว่ามันจะผ่านไปเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ไม่มีความเจ็บปวดไหนคงอยู่ตลอด ไม่มีเมฆดำใดที่ปิดท้องฟ้าได้ตลอดไป ทุกสิ่งมีวัฏจักรของมัน ชีวิตก็เช่นกัน และเรามีสิทธิ์ที่จะรอวันที่ฟ้ากลับมาเปิดอีกครั้งเสมอ จงอย่าตัดสินตัวเองจากสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ จงดูชีวิตเป็นเส้นทาง ไม่ใช่จุดเดียว จงเชื่อว่าแม้วันนี้จะยังไม่ดี แต่ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้จะไม่มีโอกาส จงให้โอกาสตัวเองมากกว่าที่โลกเคยให้ จงอย่ารีบด่วนสรุปความหมายของชีวิตในวันที่ยังไม่จบเรื่องราว เพราะบางที ชีวิตที่มีค่าที่สุด อาจไม่ใช่ชีวิตที่ไม่เคยล้ม แต่คือชีวิตที่แม้จะล้มหลายครั้ง ก็ยังลุกขึ้นได้อย่างมีศรัทธา และเลือกเขียนเรื่องราวของตัวเองต่อไปด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ นั่นแหละ คือชีวิตที่ไม่ใช่แค่รอดมาได้ แต่คือชีวิตที่คู่ควรกับคำว่าแกร่งอย่างแท้จริง วิธีคิดที่ 5 สร้างกำลังใจจากภายใน ไม่รอจากภายนอก กำลังใจที่แท้จริงคือสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้นเองจากข้างใน เพราะไม่มีใครบนโลกนี้จะเข้าใจความฝัน ความเจ็บปวด หรือการต่อสู้ของเราได้เท่ากับตัวเราเอง การรอให้ใครมาให้กำลังใจ รอคำพูดจากคนอื่น รอการยอมรับจากภายนอก เหมือนเรากำลังฝากหัวใจตัวเองไว้ในมือคนอื่น ซึ่งเมื่อใดที่เขาเงียบ เราก็จะรู้สึกว่าเราไม่มีค่า เมื่อใดที่เขาไม่เข้าใจ เราก็จะหมดแรงไปพร้อมกัน การสร้างกำลังใจจากภายใน คือการเลือกเชื่อในตัวเอง แม้ในวันที่ไม่มีเสียงสนับสนุนจากใครเลย มันคือการมองกระจกแล้วบอกตัวเองว่า ฉันยังเดินต่อได้ ฉันยังมีคุณค่า แม้วันนี้จะล้มเหลวก็ตาม มันคือการลุกขึ้นใหม่ด้วยพลังศรัทธาที่ไม่ได้มาจากเสียงเชียร์ แต่มาจากความรู้สึกลึกๆในใจที่ยังไม่ยอมแพ้ กำลังใจจากภายในไม่ได้เกิดขึ้น เพราะเรามั่นใจตลอดเวลา แต่มันเกิดจากการเรียนรู้ที่จะไม่ทอดทิ้งตัวเองในวันที่รู้สึกแย่ มันคือการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง โดยไม่เอาความล้มเหลวมาเป็นคำพิพากษา มันคือการหันกลับมามองตัวเองด้วยความเมตตา เข้าใจว่าทุกคนมีวันที่ไม่ไหว และมันไม่เป็นไรเลยถ้าเราจะรู้สึกอ่อนแอบ้างเป็นบางเวลา เพราะในความเป็นจริง ไม่มีใครสามารถอยู่กับเราได้ตลอด ทุกคนมีชีวิตของตัวเอง มีปัญหาของตัวเอง และแม้คนที่รักเรามากที่สุด ก็ยังไม่สามารถอยู่เคียงข้างเราได้ทุกครั้งที่เราต้องการ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องรู้จักเป็นที่พึ่งของตัวเอง ต้องรู้จักสร้างคำพูดดีๆ ให้กับตัวเอง ต้องรู้จักเติมพลังให้ตัวเอง แม้ไม่มีใครพูดให้ฟัง การสร้างกำลังใจจากภายในคือการหยุดเปรียบเทียบ หยุดคาดหวัง หยุดวัดค่าตัวเองจากสายตาคนอื่น มันคือการหันกลับมาเชื่อมั่นในเส้นทางของตัวเอง แม้จะดูเงียบเหงา มืดมน หรือช้ากว่าคนอื่น มันคือการรู้จักบอกตัวเองว่า ฉันมีเหตุผลของฉัน ฉันมีความหมายของฉัน และฉันไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร เมื่อเรารู้จักสร้างกำลังใจจากข้างใน เราจะไม่หวั่นไหวง่าย ไม่เสียศูนย์กับคำพูดของคนอื่น ไม่หมดแรงเพียงเพราะใครบางคนไม่เข้าใจ เราจะสามารถเดินต่อไปได้ด้วยเท้าที่มั่นคง แม้ไม่มีเสียงปรบมือคอยหนุน เราจะลุกขึ้นใหม่ได้ครั้งแล้วครั้งเล่า แม้ไม่มีใครมาให้กำลังใจเลยสักคนเดียว เพราะเราได้กลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเองไปแล้ว และเมื่อวันหนึ่ง เรากลายเป็นคนที่เติมไฟให้ตัวเองได้ เราก็จะเป็นแสงให้กับคนอื่นได้โดยไม่ต้องฝืน เราจะเข้าใจความหมายของการเป็นที่พึ่งของตัวเอง และเราจะพบว่าเราไม่เคยขาดอะไรเลย เพียงแค่ครั้งหนึ่งเราเผลอไปฝากคุณค่าของตัวเอง ไว้กับสายตาคนอื่นเท่านั้นเอง โลกภายนอกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา บางวันก็อบอุ่น บางวันก็เย็นชา แต่ถ้าเรามีกองไฟเล็กๆอยู่ข้างใน มันจะให้แสงสว่างและความอบอุ่นแก่เราได้เสมอ ไม่ว่าโลกภายนอกจะมืดเพียงใด เพราะกำลังใจที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่คำพูดของใคร แต่อยู่ที่การที่เรายังเลือกเชื่อในตัวเองแม้ไม่มีใครเชื่อ เมื่อเรารู้จักสร้างพลังจากข้างใน เราจะไม่เดินตามใครเพียงเพราะกลัวถูกทิ้ง เราจะไม่ลดตัวเองเพียงเพราะอยากได้รับความรัก เราจะไม่เปลี่ยนเส้นทางเพียงเพราะเสียงรอบข้างดังเกินไป เราจะใช้ชีวิตตามจังหวะของหัวใจที่ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง และนั่นคืออิสรภาพที่ลึกที่สุด เท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะมีได้ในชีวิตนี้ วิธีคิดที่ 6 อย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่แม้ต้องเริ่มจากศูนย์ ศูนย์ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของใครหลายคน ไม่มีใครประสบความสำเร็จโดยไม่เคยเริ่มจากศูนย์ ไม่มีใครที่ล้มแล้วลุกขึ้นมาได้ทันที โดยไม่เคยเริ่มใหม่อีกครั้ง ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันว่าใครไปไกลแค่ไหน แต่คือการเดินทางที่แต่ละคนเริ่มจากจุดที่ต่างกัน และมีจังหวะของตัวเอง การเริ่มใหม่อาจดูน่ากลัว เพราะมันไม่มีอะไรเลยให้ยึด ไม่มีหลักประกัน ไม่มีคำตอบชัดเจน และไม่มีอะไรการันตีว่าเราจะไปถึงเป้าหมายหรือไม่ แต่นั่นแหละคือความสวยงามของการเริ่มต้น เพราะเมื่อไม่มีอะไรเหลืออยู่ เราจะได้ค้นพบว่าตัวตนที่แท้จริงของเราคืออะไร เราอยากเดินไปทางไหน และเราอยากเป็นใคร โดยไม่ต้องอิงจากความคาดหวังของใครทั้งนั้น ศูนย์คือสถานที่ที่เราจะได้สร้างใหม่ในแบบของตัวเอง มันคือพื้นที่ว่างที่ยังไม่ถูกนิยาม มันคือกระดาษเปล่า ที่รอให้เราเขียนเรื่องราวบทใหม่ด้วยมือของเราเอง บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นการสูญเสีย แท้จริงแล้วคือการได้รับโอกาสใหม่ ที่เรายังไม่เคยมองเห็นมาก่อนเลย เราไม่ต้องกลัวการเริ่มต้นจากศูนย์ เพราะสิ่งที่เราเคยผ่านมาทั้งหมด ไม่ได้หายไปไหน มันยังอยู่กับเราในรูปของบทเรียน ความเข้มแข็ง มุมมอง และประสบการณ์ที่ไม่มีใครพรากไปได้ แม้วันนี้เราจะไม่มีทรัพย์สิน ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีคนรอบข้างเหมือนเดิม แต่เราไม่เคยกลับไปเป็นคนเดิมที่ไม่รู้อะไรเลย เรากลับมาใหม่ในเวอร์ชั่นที่แกร่งกว่าเดิม เข้าใจชีวิตมากขึ้น และพร้อมเดินด้วยหัวใจที่รู้แล้วว่า รอดมาได้จากอะไรบ้าง การเริ่มจากศูนย์ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือ ความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่ของคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา คนที่ยังเชื่อว่าชีวิตมีทางไปต่อได้เสมอ คนที่ยังมีพลังจะลุกขึ้นมาปัดฝุ่นความฝันตัวเองอีกครั้ง แม้จะเคยถูกทำลายจนแหลกสลาย ในความเป็นจริง ไม่มีการเริ่มใหม่ครั้งไหนที่ง่าย แต่มันคุ้มค่าเสมอสำหรับคนที่ไม่ยอมจบเรื่องราวของตัวเอง เพียงเพราะบทหนึ่งมันพังทลายไป ชีวิตคือหนังสือเล่มใหญ่ และการล้มเหลวแค่บทเดียว ไม่สามารถบอกได้ว่าเรื่องราวทั้งหมด จะไม่มีวันจบอย่างสวยงาม บางครั้งเราต้องกล้าปล่อยทุกอย่าง เพื่อจะได้เริ่มใหม่อย่างอิสระ ปล่อยความกลัว ปล่อยความคาดหวัง ปล่อยเสียงของคนอื่น แล้วหันกลับมาฟังเสียงของหัวใจตัวเองอีกครั้ง ว่าเราอยากมีชีวิตในแบบไหน ไม่ใช่ชีวิตที่เคยถูกกำหนดให้ต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง การเริ่มต้นจากศูนย์สอนให้เราถ่อมตัว เข้าใจคน เข้าใจโลก และเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กน้อย เราจะไม่หลงกับเปลือกนอกอีกต่อไป เพราะเรารู้ว่าความสุขไม่ได้มาจากสิ่งที่คนอื่นมองเห็น แต่มาจากความสงบที่เกิดขึ้นข้างใน จงอย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่ เพราะในทุกการเริ่มต้นมีพลังซ่อนอยู่เสมอ พลังของความหวัง พลังของการลุกขึ้น พลังของการเลือกชีวิตของตัวเองอีกครั้ง และบางครั้ง จุดเริ่มต้นที่ดูว่างเปล่านี่แหละ จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่พาเราไปถึงชีวิตในแบบที่เราไม่เคยคิดว่า จะมีโอกาสได้สัมผัส เราไม่ได้เริ่มจากศูนย์จริง ๆ ตราบใดที่เรายังมีหัวใจที่สู้ ยังมีมือที่พร้อมลงมือทำ ยังมีความฝันที่ยังไม่ตาย ตราบใดที่เรายังหายใจ เราก็ยังมีโอกาสเริ่มใหม่เสมอ ไม่สำคัญว่า เมื่อวานมันเลวร้ายแค่ไหน สำคัญว่าเราจะทำอะไรกับวันนี้ และพรุ่งนี้จะกลายเป็นแบบไหนจากมือของเราเอง เพราะในที่สุดแล้ว ชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่ไม่เคยล้ม แต่คือชีวิตที่ล้มแล้วกล้าลุกขึ้นมาใหม่ ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมยกธงขาวให้กับโชคชะตา และยังเลือกที่จะเขียนเรื่องราวบทใหม่ด้วยศรัทธาว่า มันจะต้องดีกว่าเดิมเสมอ หากเรากล้าเริ่มต้นอีกครั้ง วิธีสุดท้ายวิธีคิดที่ 7 เชื่อมั่นว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ การเชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ ไม่ได้แปลว่าเราต้องหลอกตัวเองว่า โลกนี้สวยงามเสมอ แต่มันคือการเลือกมองชีวิตด้วยสายตาที่มีความหวัง แม้จะอยู่ท่ามกลางวันที่มืดมนที่สุด เพราะความเชื่อในหัวใจ คือสิ่งเดียวที่ไม่มีใครแย่งไปจากเราได้ มันคือพลังเงียบๆที่คอยพยุงเราตอนที่ทุกอย่างพัง มันคือแรงผลักดันที่ทำให้เรายังยืนอยู่ แม้จะไม่รู้เลยว่าทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ในช่วงเวลาที่ยาก เราอาจรู้สึกเหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นใหญ่เกินรับไหว เหมือนชีวิตกำลังปิดกั้นเราทุกทาง เหมือนความฝันกำลังจะดับลง และไม่มีอะไรดีขึ้นเลย แต่ความจริงก็คือ ไม่มีพายุลูกไหนที่อยู่ตลอดไป ไม่มีความมืดใดที่ไม่มีวันเช้า ความเจ็บปวดอาจทิ้งร่องรอยไว้กับเรา แต่มันไม่สามารถหยุดเราได้ หากเรายังเชื่อว่ามันจะผ่านพ้นไปได้ ความเชื่อว่าเราจะผ่านไปได้ ไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไปทันที แต่มันทำให้เรากล้ามองหน้าปัญหาโดยไม่หนี มันทำให้เราไม่ยอมแพ้ต่อความกลัว ไม่ปล่อยให้ความเหนื่อยล้า ครอบงำจนไม่อยากลุกจากเตียง ไม่ปล่อยให้คำพูดของคนอื่นตัดสินชีวิตเราทั้งหมด เพราะเราเชื่อว่าข้างในเรายังมีพลังซ่อนอยู่เสมอ แม้ตอนนี้มันจะดูเลือนรางแค่ไหนก็ตาม ทุกคนต่างมีช่วงเวลาที่รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมา แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราจะมองย้อนกลับมาแล้วรู้ว่า สิ่งที่เคยคิดว่าเป็นจุดจบ แท้จริงแล้วเป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ที่สำคัญกว่าเสมอ เราจะมองเห็นว่าทุกครั้งที่เราไม่ยอมแพ้ เราได้กลายเป็นคนใหม่ที่เข้มแข็งขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้น และมีหัวใจที่ลึกซึ้งกว่าที่เคยเป็น การเชื่อในความเป็นไปได้ ไม่ใช่การคาดหวังอย่างเลื่อนลอย แต่มันคือการลงมือทำทีละก้าว แม้จะยังมองไม่เห็นทางสุดท้าย มันคือการบอกตัวเองในแต่ละวันว่า ฉันจะไม่หยุดอยู่ตรงนี้ แม้ทุกอย่างยังไม่ดีขึ้นในตอนนี้ แต่ฉันจะไม่ยอมแพ้ เพราะฉันเชื่อว่ามันจะดีขึ้นได้ ถ้าฉันยังไม่หยุดเดิน เมื่อเรายังเชื่อ เราจะไม่ปิดประตูตัวเอง เราจะเปิดรับโอกาสใหม่ที่อาจดูเล็กน้อยแต่มีค่ามาก เราจะยังเรียนรู้ ยังเติบโต ยังกล้าที่จะรัก กล้าที่จะลองใหม่ แม้จะเคยผิดหวังมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เพราะเราเชื่อว่าชีวิตยังมีสิ่งดีๆ รออยู่ แม้จะยังมองไม่เห็นมันในตอนนี้ ความเชื่อเป็นเหมือนแสงเล็กๆ ในตัวเราที่ไม่เคยดับ มันอาจริบหรี่ในบางเวลา แต่มันไม่เคยหายไปไหน และเมื่อเราเลือกที่จะรักษาแสงนั้นไว้ ไม่ว่าโลกภายนอกจะมืดแค่ไหน เรายังมีแสงสว่างของตัวเอง พอที่จะพาเราเดินต่อไปได้ บางครั้งเราไม่ต้องรู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร เราแค่ต้องเชื่อว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะรับมือได้ เราจะหาทางได้ เราจะเติบโตจากมันได้ เพราะหัวใจเรานั้นยืดหยุ่นกว่าที่คิด แข็งแกร่งกว่าที่เห็น และลึกซึ้งกว่าที่ใครเคยเข้าใจ เมื่อเรารู้จักเชื่อในความเป็นไปได้ เราจะกลายเป็นคนที่ไม่ยอมจมอยู่กับอดีต ไม่หวาดกลัวอนาคต แต่มีพลังจะใช้ชีวิตในวันนี้อย่างมีความหมาย เราจะไม่รอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อนจะมีความสุข แต่จะใช้ทุกช่วงเวลาในชีวิตเพื่อเรียนรู้ เติบโต และรักตัวเองอย่างแท้จริง ในท้ายที่สุด ชีวิตไม่เคยง่ายสำหรับใคร แต่คนที่เชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้ คือคนที่ยังไม่ปิดประตูใจตัวเอง คือคนที่ยังเลือกความหวังแทนความสิ้นหวัง เลือกความพยายามแทนความกลัว และเลือกเดินต่อ แม้ทางข้างหน้าจะยังมืดอยู่ก็ตาม และนั่นแหละ คือพลังของมนุษย์ที่ไม่มีสิ่งใดทำลายได้ ตราบใดที่เรายังเลือกจะเชื่อ ว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้จริง ๆ เสมอ เมื่อคุณเปลี่ยนวิธีคิดคุณก็เปลี่ยนชีวิตได้ ทุกวิกฤตคือบททดสอบ แต่ก็เป็นโอกาสในการเติบโตจำไว้เสมอว่า คนที่รอดจากพายุได้ไม่ใช่คนที่แข็งแรงที่สุด แต่คือคนที่ปรับตัวและไม่ยอมแพ้ หวังว่าวิธีคิดทั้ง 7 ข้อนี้ จะเป็นแสงสว่างในวันที่คุณรู้สึกมืดมน และช่วยให้คุณลุกขึ้นได้ แม้ในวันที่โลกทั้งใบเหมือนจะพังลงมา สุดท้ายนี้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่อง Mindset ที่เริ่มจากศูนย์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ